สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กเซิร์ฟ อี พี ที่ห้าครับผม อี พี นี้นะครับคุณผู้ชมเราก็มีของเล่นใหม่มารีวิวนะครับเพื่อนๆครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมแน่ๆล้อเซิร์ฟสเก็ตแบบสามารถที่จะติดไฟได้ครับคุณผู้ชมมันคือวัสดุเดียวกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองกลับไปดูได้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเขาก็ทำการแบบว่าเจาะเนื้อล้อแล้วก็ฝังไอ้เจ้าวัตถุตรงนี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆครับมันก็สามารถที่จะติดไฟได้นะครับผมผมจะมาลองทดลองขูดกับพื้นให้ดูก่อนว่ามันจะติดไฟแล้วเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆครับมาพร้อมยัง
ไม่เห็นเลยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยนี่ไง อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เออมันติดมันติดเขาจะมีขนาดนี้ขนาดเดียวนะครับใครที่กำลังอยากซื้อนะฮะก็ลองดูว่าเซิร์ฟสเก็ตของตัวเองอ่ะมันสามารถใส่กับล้อนี้ได้หรือเปล่าอย่างผมอ่ะสังเกตได้เลยว่าล้อที่ออกให้มามันจะเล็กกว่าล้อเซิร์ฟสเก็ตของผมนะครับเพื่อนๆครับถามว่ามันมีผลอะไรขนาดนั้นไหมมันก็สามารถที่จะ snap ได้แหละแต่ถ้าแบบว่ามันต่างกันจนเกินไปเงี้ยเทียบกับล้อสเก็ตนะครับเพื่อนๆเพื่อใครที่อยากซื้อไปใส่กับสเก็ตมันจะใส่ไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าล้อหน้าสเก็ตอ่ะมันแค่นี้ถ้าไปเปลี่ยนล้อหลังมันก็จะไม่สมดุลกันนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าถ้าใครแบบว่าใจป๋าหน่อยนะฮะซื้อแม่งสี่ล้อเลยก็เล่นได้เหมือนกันก็ลองไปหา adapt ดูกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดเจ้าล้อแลนเพื่อเปลี่ยนเป็นตัวนี้กันดีกว่านะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะทดลองเล่น snap ทั้งตอนแดดประมาณนี้แล้วก็อีกทีก็คือ snap ตอนคืนเลยจะมาดูกันว่าไฟมันจะเปรี้ยงป้างขนาดไหนจะสู้ไอตัวที่มันติด tail แบบแต่ก่อนได้หรือเปล่าไปรอดูเลยครับผมไป วิธีการเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆครับเปลี่ยนเหมือนกับสเก็ตบอร์ดเลยก็คืองัดล้อออกมางัดลูกปืนออกมาแล้วก็เปลี่ยนล้อใหม่เข้าไปแทนงัดปุ๊บอ่าจากนั้นเราก็เอาล้อที่เขาให้มานะครับใส่ลูกปืนเข้าไปหลายคนก็ถามนะครับว่าพี่ถาครับลูกปืนอ่ะมันมีทั้งหมดกี่ไซส์กันแน่ครับพี่มันต้องใส่กับล้อนี้ล้อนี้มันลูกปืนไหนเนี้ยใส่ได้หรือเปล่าก็อยากจะบอกว่าลูกปืนอ่ะมันมีแค่ไซส์เดียวนะครับเพื่อนๆครับไม่ว่าคุณจะเล่นล้อไซส์อะไรลูกปืนมันก็มีแค่ไซส์เดียวนะครับผมมันจะแตกต่างกับที่
ด้านไข่
A-brake เท่านั้นนะฮะยิ่ง A-brake มากความลื่นมันก็จะยิ่งลื่นเยอะนะครับเพื่อนๆครับสรุปก็คือลูกปืนอ่ะมีแค่ไซส์เดียวส่วนล้อมีหลายไซส์ลูกปืนนะสามารถใส่กับล้อได้ทุกไซส์อ่ะโอเคอันนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับผม เฮ้ยเสร็จแล้วครับผมวิธีการเปลี่ยนฮะง่ายนิดเดียวมาอีกข้างหนึ่งดีกว่าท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 า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดีกว่านะครับผมจะลองถ่ายปกติเล่นแบบว่าคาบไปคาบมาอย่างเงี้ยมันจะมีสะเก็ดไฟหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ
เอ้ย
มีปะ
ไม่เห็น มี
มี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 
ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ snap อะมีไฟปะ
เมื่อกี้ตอนที่แบบมันพืดนิดนึง
มีเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ดังอึดอะ
อ๋อตอนเคสมีใช่ไหม
เออ
มีปะ เป็นไงบ้างไฟติดไหม
ติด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 
เห็นรอบหนึ่ง
ความรู้สึกหลังจากที่ลองเล่นนะก็มันจะมีความรู้สึกที่แบบว่ามันจะไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนล้อปกติทั่วไปมันจะมีความแบบว่ากระตึกกระตักนิดหนึ่งอย่างที่รู้แหละมันเป็นวัสดุที่มันยืดออกมาจากล้อนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีความแบบว่ากระตึกกระตักแค่นิดเดียวมันเหมือนแบบล้อหลังเราไปโดนพวกเม็ดกรวดอ่ะมันจะไม่ได้ไหลเรียบเหมือนล้อนิ่มของเราโตๆปกตินะครับผมจะมีความสักๆนิดหนึ่งแต่ถามว่ามีผลต่อการเล่นไหมก็ไม่ได้มีผลนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาลองแบบว่า snap จริงๆจังๆเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีไฟออกมาเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ เยอะไหม
เยอะ
เยอะเหรอ
เยอะเยอะ
เฮ้ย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  เอามาเอามา
ถ้าเล่นตอนกลางคืนน่าจะเฟี้ยวอะ อะไรไรเฟกกี้อะไรบ้าปะเนี่ย
ไฟออก
ออกออก
ก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆครับสำหรับอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะฮะก็ควรที่อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับน้องๆหนูๆทั้งหลายนะฮะที่ไม่ถึงอายุ สิบแปด ปีนะครับผมก็ควรที่จะเล่นอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันมีไฟนะครับผมถ้ามันเกิดติดตัวติดอะไรขึ้นมาอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเพื่อน
อย่าไปเล่นตามปั๊มน้ำมงน้ำมันนะเออ
ๆใช่ปั๊มน้ำมันนี่ไม่ได้เลยนะมันไว้เติมน้ำมันไงถ้าเราไปเล่นปุ๊บเอาแล้วเด็กปั๊ม
พวก เออเขต
ไม่ชอบใจแล้ว
ไม่ใช่ มันเป็นเขต Wi-Fi
อ๋อเขต Wi-Fi นะเน็ตแรงเน็ตแรงลงคลิปลงอะไรสบายเลยเนี่ย
มันจะระเบิดได้ ไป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 ไหนวะไปไป
ลองต่อลองต่อ
มาไม่ได้เซิร์ฟ โอ้ไฟแรงว่ะ
โอ้ โอ้
ไปเลยว่าแต่เราแชร์กันนะครับแต่ภาพเรา
ชื่นใจเลย
เอาแล้ว เดี๋ยว โคตรเหนียวอ่ะ
เน้งลองเล่นดิ
ฮะ
ได้ปะ snap
ไม่รู้อ่ะยังไม่เคยแต่นั้นเลย
snap ไหวไหม
คล้ายๆเนี่ย
คล้ายๆ power slide แหละ
ไอ้นี่บอร์ด
เออคล้ายๆ
อะไรอ่ะ
power slide
แต่มันหนักอะดิ
ยังไม่เคยอ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ย Snap back snap back
แต่ในแบ็คเลยเหรอ
อ่า พีกันมั่งพีกันมั่งไปพีกันมั่งมีคนเป็น เอฟ ซี เยอะเหมือนกันนะ มีคนบอกเฮ้ยน้องหล่อจังเลยอะไรเงี้ยมีแฟนหรือยัง อยากได้วาร์ปอยากได้วาร์ป
กะแล้ว
อยากได้หวา
บอกไปดิบอกว่าแม่ไม่ให้มีแฟน
ขอวาร์ปหน่อยขอวาร์ปหน่อยครับ
บอกแม่ไม่ให้มีแฟนแม่บอกให้มีผู้ชายแทน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
โคตรยากอ่ะ
ปาด
เราไปทำอะไรขอตบ เออเราไม่ทำตกแต่งอะ
เฮ้ย เฮ้ยพีแม่งแนบไม่ได้วะอันนี้ไม่ใช่รอยล้อนะรอยแผ่น
เออรอยแผ่น
เอาไม่เอาไม่เฮ้ยเอาให้ได้ดิเอาให้ติดเอาให้ติดกดคาหลังเยอะๆเปิดไหล่เบี่ยงไป โน้มตัวกดไหล่ เออโอเคครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวลองไปดูอีกทีตอนกลางคืนเลยดีกว่าไฟมันจะพุ่งพล่านขนาดไหนดึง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  บิวบิว เรามาเล่าเรื่องผีกันก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงยามวิกาล
เข้าสู่ช่วงเวลาสัมผัสสยอง
มึงทำเสียงให้มันหลอนๆหน่อยดิ
เข้าสู่รายการสัมผัสสยอง
เออ อ่าเอาขอเรื่องผีสักเรื่องหนึ่งน้องพีคว่าน้องพีคเคยเจอผีไหม
ไม่เคย
จริงเหรอ อะไรคนอะไรไม่เคยเจอผีบ้าปะเนี่ย
เธอเคยเจอเหรอ
ไม่เคยเหมือนกัน
คนจริงไง คนจริงก็เคยเจอผี
วันนี้มึงเจอแน่พูดไง
มาดิครับ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่เราควรที่จะไปทดลองเจ้าล้อสเก็ตไฟได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูซิว่าไฟมันจะเยอะขนาดไหนนะครับแล้วถ้าเกิดมีเงาหรือว่ามีอะไรขึ้นมาที่นอกจากพวกเราเนี่ย
บุคคลที่สี่อ่ะ
ใช่น้องๆอย่าคอมเมนต์นะครับเพราะว่า
ไม่ต้องพูดอย่างเงี้ย
อ่าอาจจะตามไปหลอกน้องๆได้นะครับผม
เลิกได้ไหมรีบได้ไหม
อืมได้นะยุ่งเยอะ
ยุงเยอะอะดิ
<laughs> ยุงเยอะ
เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าค้าไปค้ามาแบบปกติก่อนนะครับเพื่อนๆครับว่าไฟมันจะติดหรือเปล่านะครับผมไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยมีแบบติดติดนิดนึง กำ
ติดไหม
ติด
ติดด้วยเหรอ
ติด ติด
ใช่
ติดอยู่ที่พื้นนู่นหมดเลยอะ
เอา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 อะไรเนี่ย
<laughs> หาพูดเล่นพูดเล่น
ติดติด
เฮ้ยอันนี้ขนาดแบบว่าไม่ได้ snap นะครับเพื่อนๆครับลอง snap เลยดีกว่า
อ้าวเฮีย <laughs> เอาใหม่ไม่เห็น
ไฟปะ
เอาใหม่เอาใหม่ ใกล้ๆเลย
เย็ด
พี่แก
กล้องบอก
ไฟมาเปล่า
กล้องบอกไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนเลยมองไม่เห็น
กล้องไม่โฟกัสเลยอะ
เออ
นับนับนับ เอ้ย โอเคทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าล้อเซิร์ฟสเก็ตไฟนะครับผมถ้าใครชอบนะฮะก็สามารถกดสั่งทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นนะฮะที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่เลยทีเดียวเชียวใครที่อยากลองนะฮะก็ลองไปจัดดูได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด ที เจ และสุดท้ายถ้าใครสนใจกางเกงสวยๆอย่างนี้นะครับผมก็ต้องร้านนี้เลยส่งโดดเอ็มที underscore official หรือว่าถ้าใครอยากเรียนเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดเบื้องต้นกับทางเราก็สามารถกดลิงก์ไลน์แอดด้านล่างได้เลยและถ้าใครสนใจแผ่นนูโมเดลก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายยุงเยอะมาก